ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาแต่เช้านะมาทำงานแต่เช้า คือปกติก็ตื่นเช้าอยู่หรอก แต่ว่าตื่นเช้าแล้วออกกำลังกาย วันนี้ก็ตื่นขึ้นมา วิ่งเหยาะๆนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ความที่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาผม ทานข้าวมื้อเดียวก็คือมื้อเที่ยงนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ลดปริมาณลงนะทานลงมา น้อย <laughs> ถามว่าหิวไหมก็เฉยๆนะฮะ แสดงว่ายังไม่พอหมายถึงว่าคือจะต้องลดปริมาณลงมากกว่านี้อีก สิ่งที่เคยทำมาก็คือว่า เวลาเวลาลดอาหารเนี่ยจะต้องลดจนในลักษณะที่ตัวเองรู้สึกหิวนะแต่ตอนนี้ยังไม่หิวเลยนะคือทานข้าวเมื่อเที่ยงวันที่แล้ว ตอนนี้ กี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆของวันรุ่งขึ้นก็ยัง ยังไม่หิวเลยนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีคือ คือบางครั้งก็ต้องมีการเทรนตัวเองในช่วงรอมฎานผม ก็ งด อาหารงดเครื่องดื่ม ตอนกลางวันใช่ไหมครับดังนั้น ตอนนี้ก็ รูทีนกลับมาก็คือ ทานข้าว มื้อเดียวมื้อเที่ยงเฉพาะมื้อเที่ยงแล้วก็ลดปริมาณลง คือก็ด้วยความเกรงใจพ่อครัวแม่ครัวที่บ้าน <laughs> ถ้าทานน้อยกว่านี้ก็จะจะ เกรงใจเขาว่าเขาก็อุตส่าห์เตรียมนะอุตส่าห์เตรียมเราก็ เราก็พยายามนะ ในช่วงนี้อากาศก็ดีขึ้นนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เมษายนนะฮะ ซึ่ง ก็ผิดคาดผิดคาดคือความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่า น่าจะ น่าจะร้อนนะแต่ก็ ถ้าเป็นตอนเย็นนะเป็นตอนเย็นยังพอได้นะตอนนี้ตอนเย็นบางวันอาจจะรู้สึกเย็นๆด้วยซ้ำไปตอนเช้าเวลาผมตื่นขึ้นมาเพื่อ ออกกำลังกายเนี่ยนะครับก็ยังโอเคอยู่เลยเสียงนกเสียงอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะยัง ยังแบบ มีความสดชื่น นะก็ไปแบบนี้อีก หลายเดือนนะฮะหลายเดือน <laughs> แต่จะมีบางช่วงบางเดือนเนี่ย ที่ ที่ร้อนจริงๆร้อนจริงๆส่วนใหญ่ก็จะ อยู่แต่ใน ตึกนะครับ ผมก็ดูแล้วตึกเรานี่เป็นตึกที่ใหม่นะที่นี่ที่ สถานทูตแห่งนี้เป็นตึกที่ใหม่ก็โชคดีโชคดี หลายที่ที่ผ่านมาบางครั้ง ก็อยู่ตึกที่เก่านะฮะ ก็อาจจะต้องมีการซ่อมแซมมีการดูแล มากเป็นพิเศษแต่ของผมก็โชคดีนะครับโชคดีคือลักษณะเวลา คือ การที่เราโยกย้ายประเทศไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าจะไปอยู่ตรงไหนเป็นเรื่องของ จังหวะจะโคนความเหมาะสมหลายประการนะครับแล้วเราก็ไป เรียนรู้ที่นั่นเรียนรู้ที่นั่น อย่างภูมิภาคแถบนี้ก็เป็นภูมิภาคที่สำหรับผมก็เป็นภูมิภาคใหม่ล่าสุดนะ ไม่เคยมาประจำการเลยการมาประจำการก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วผมก็สังเกตเห็นว่าภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยน่าสนใจมากผมโชคดีมากๆนะผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากๆในวงการนักการทูตไทย ก็คือว่าผมเคยไปอยู่ลาตินอเมริกาแล้วเคยอยู่ตะวันออกกลาง นะครับผมคิดว่า ใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะพูดแบบผมได้แบบเต็มภาคภูมิอ่ะ คือผมคิดว่าบางครั้ง คนจำนวนมากเนี่ยตอนสมัยที่เป็นชั้นผู้น้อยก็ แน่นอน อยากจะไปอยู่ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษไปอยู่อยู่ประเทศที่ ในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแถบนั้นน่ะในยุโรปผมก็เคยไปนะไปเคยเคยไปอยู่แล้ว แต่ว่าประเทศที่พูดภาษาอังกฤษตรงๆก็ยังไม่เคย ก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือว่า ผมว่าผมว่าเนี่ยเป็น เป็นโบนัสเป็นรางวัลชีวิตเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดไปได้ตลอดนะก็คือ การที่ผมไปอยู่ในลาตินอเมริกาแล้วผมมาอยู่ที่นี่ หากผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่ผมก็ไม่สามารถที่จะรู้ซึ้งถึงอะไรหลายอย่างได้ ผมยอมรับจริงๆผมไม่สามารถที่จะรู้ถึงภูมิภาคตะวันออกกลางได้ นะฮะแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่จะติดตัวผมไปตลอดชีวิตผม ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็น เป็นสิ่งที่สวรรค์ประทานให้นะฮะประทานให้ไปลาตินอเมริกา หากผมไม่ได้ไปลาตินอเมริกาก็เช่นกันผมก็จะไม่สามารถที่จะรู้อะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ ความคิดต่างๆที่ผมสะสมไว้ผมก็จะนำมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผมเกษียณจากราชการไปแล้วผมเชื่อว่าผมจะนำ ประสบการณ์ความรู้ที่ผมได้มาหลายอย่างเนี่ยมามาถ่ายทอดต่อแล้วก็จะเป็นประโยชน์ กับ หลายท่านทีเดียวนะฮะส่วนตัวนี่ก็เป็นประโยชน์แน่ๆทีนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เออน่าคิดเหมือนกัน วันนี้นั่งอยู่ที่ โต๊ะทำงานด้านนอกนะครับโต๊ะทำงานด้านนอกก็เป็นโต๊ะ นั่งได้ แปดท่านก็เป็นการประชุมเล็กๆได้นะฮะผมก็ อยู่เป็นระยะระยะบางทีก็ move จากตรงนั้นไปตรงนี้นะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นเป็นข้อดีของการมีออฟฟิศที่ที่โอโถงนะครับบางที่ออฟฟิศก็อาจจะต้องปรับไปตามสภาพออฟฟิศขนาดเล็กนะฮะก็เท่าที่มีเท่าที่ได้นะฮะเราก็ เราก็พยายาม ดูแลนะฮะ แล้ว เรื่องของการดูแลทรัพย์สินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องของการดูแล สถานทูตทำเนียบหรือว่า อสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นหากเรามีนะเรื่องรถรา นะครับรถก็ บางครั้ง ก็มีห้วงกำหนดของเขาว่ากี่ปีถึงจะ เปลี่ยนได้นะสิบปีทำนองเนี้ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามจังหวะเวลาห้วงเวลาก็ถือว่าการมาอยู่ต่างประเทศนี่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ มอบ <laughs> มอบให้กับสังคมนะครับผมก็พยายาม ทำหน้าที่โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลคนไทยนี่ผมคิดว่าผมได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่าง อย่างเต็ม ภาคภูมินะฮะ ก็เชื่อว่าได้ ประโยชน์ หลายอย่างหลายท่านก็ได้ประโยชน์จากการที่ได้มาพบปะกับผมนะครับผมก็พยายามสร้างความเป็นปึกแผ่นขึ้นมา ใน ประเทศที่ผมไปอยู่นะครับตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเลยนะผมก็ทำตรงนั้นนะฮะผมก็ตั้งแต่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเป็นกงสุลเนี่ยผมก็เริ่ม วางเครือข่ายในการช่วยคนไทยมี มี ผู้ใหญ่บ้านเล็กๆในในจุดต่างๆตอนหลังผมก็เห็นส่วนราชการต่างๆเนี่ยมาสร้าง อาสาสมัครขึ้นมาซึ่งคล้ายกับแนวคิดที่ผมเคยทำในอดีตเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจนะดีใจว่า หลายอย่างก็มีมีความพัฒนาไปมีงบประมาณเพิ่มให้นะครับ ผมอยู่ในช่วงของการเป็นข้าราชการตั้งแต่ตอนเด็กๆขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสี่สิบปีดังนั้น ก็ผ่านหลายช่วงเวลาของระบบราชการไทยตั้งแต่ช่วงเวลาที่ ราชการไทย เรื่องงบประมาณอาจจะไม่ได้มากมายนะครับงบประมาณน้อยอะไรหลายอย่างในยุคก่อนๆที่เราทำเราก็ทำด้วยด้วยใจด้วย ด้วยความประสงค์ที่จะให้ ประเทศไทยได้ประโยชน์ให้ชุมชนไทยได้ประโยชน์โดยใช้งบประมาณที่น้อยมากในยุคก่อนๆผมจำได้ในในยุคที่บางครั้งทำอะไรหลายอย่างก็แทบจะเรียกว่าไม่มีไม่มี ไม่มีเงินนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยก็ดีขึ้นนะซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรนะผมก็ดีใจว่า ในช่วง สี่สิบ ปีนี้ผมเห็นพัฒนาการไปในทางที่ดีนะครับ ก็หลากหลายทีเดียว เรื่องของอย่างบางทีสมัยก่อนนิมนต์พระมานะครับก็ไปตระเวนตามที่ต่างๆในเรื่องของการที่จะ ไป พูดให้นักศึกษาในในยุโรปฟังอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเออดีเพราะว่าคนยุโรปชอบในเชิงของปรัชญานะต้องต้องมีการพูดกันนะว่า ขณะนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ here and now อะไรทำนองเนี้ยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า ผมผมได้ประโยชน์ในช่วงเวลา สี่สิบ ปี แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็ยอมรับเหมือนกันว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็เป็น time traveler เออมีคำนี้ time traveler มันเข้ามาใน ในหัวของผมในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา มันเหมือนว่าเราเนี่ย ก็ต้องเดินทาง ผ่านห้วงเวลาใช่ไหมครับ แล้ว อย่างอย่างถ้าเราเชื่อในเรื่องของเอ่อการที่เราต้องผ่านห้วงเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตก็ต้องไปอีกเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่า นะ ว่า อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่มีความแน่นอนไม่มีความ มั่นคงนะฮะมีมั่นคงในขณะนั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ต้องผ่านไป เราจะไป ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงแต่แค่ เก็บประสบการณ์ในอดีตมาเป็นบทเรียนแค่นั้นเองนะครับไม่สามารถที่จะไปแก้อดีตได้อนาคตก็ยัง กังวลนะกังวลแต่ว่าก็ไปทำอะไรกับอนาคตไม่ได้ก็ต้องรอโมเมนต์นั้นให้มาถึงเนี่ย การเป็น time traveler เนี่ยผมมีความรู้สึกเออเรามีเพื่อนที่เป็น time traveler กับเรามากมายทีเดียวนะ เราก็ก็เผื่อแผ่เท่าที่จะเผื่อแผ่ได้ทุกคนเป็นเพื่อนกันใน time travel นะฮะแล้วก็อาจจะมียาน ในในการที่จะ travel เนี่ยใน ส่วนตัว แต่ละคนก็มียานของตัวเองแต่ว่าไปถึงจุดหมาย เร็วหรือช้าก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านแล้วก็ก็ต้องไป ในวิธีต่างๆนานาดังนั้นความแตกต่างกัน ความแตกต่างกันในสังคมเราก็ต้องยอมรับนะว่า เราตั้งแต่ต้นแล้วความที่เป็นนักการทูตนี่ก็มีข้อดีอย่างยิ่งว่า เรายอมรับตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ หากไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการทูตก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้เห็นเรื่องหลักการเรื่อง ขันติธรรมนะฮะการอยู่ร่วมกันใน ความเชื่อที่แตกต่างกันเนี่ยผมผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะ เก็บไว้ ตลอดไปเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่และนำไปปรับใช้ต่อไปในอนาคตครับ สวัสดีครับ